ก็ โอเค ก็คือ A สี่ร้อย กับ B สองร้อย เอ่อ B ต้องเป็นเป็นอัตราส่วนสองต่อหนึ่งอะค่ะก็คือสี่กับสองร้อยก็จะผสม A ไปสี่ร้อย โอเค โอเคสี่ร้อยพอดี อันนี้เลยมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเลยมานิดเดียว โอเคแล้วก็ต่อไปผสม B ใส่ B เข้าไป เอากดตาชั่งใหม่ B จะเป็นสองร้อย โอเค เรียบร้อยก็เอาตาชั่งออกได้ก็มาดูอันนี้ A จะมากกว่า B เสมอเป็น A จะเป็นสองเท่าของ B เสมอก็คืออันนี้สี่ร้อยอันนี้สองร้อยนะคะก็คือ อันนี้แล้วก็เทผสมรวมกันเลย เอาซูมซูมซูม ข้างบนข้างบน พอเทแล้วมันจะเป็นเส้นๆค่ะเนี่ยเทลงไปมันจะเป็นเส้น เหมือนมันยังไม่ผสมด้วยกันดี โอเค อันนี้ก็รวมกันแล้วมันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้ ทีนี้วิธีการดูว่าเราคนทั่วไหมก็คือให้เส้นอันนี้มันหายไปให้เส้นในพวกเนี้ย มันหายไปก็คือคนใช้ไม้ไอติมคน คนไปประมาณห้าถึงสิบนาทีค่ะ คือถ้าเราคนไม่แห้งคือเราคนไม่ทั่วอย่างเงี้ยคือมันยังมีเส้นๆอยู่แล้วถ้าเราเทลงไปในในไม้มันก็จะไม่แห้งค่ะมันจะแห้งบางส่วนที่ A กับ B มันผสมกันแล้ว ก็ คือต้องคนให้มันให้มันทั่วเลยอะแล้วก็ปาดปาดข้างใต้ปาดให้หมดเลยเผื่อว่ามันไปติดอยู่ก้นแก้วอะค่ะ ก็คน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 อันนี้ลองวิธีเร็วนะคะก็คือให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็คือคนไป อาจจะไม่ถึงห้านาทีแต่จริงๆแนะนำให้ห้าถึงสิบนาทีค่ะ จริงๆไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้ค่ะใส่เยอะมากมันจะเกาะเป็นก้อนแบบดูแน่นเกิน นี่มันน้อยเกินไป อันนี้สีมันจะดูใสๆนิดนึงมันจะเริ่มอุ่น ก็คือให้เราสังเกตว่าพอมันร้อนปุ๊บเราต้องรีบเทแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งเกินค่ะก็ประมาณนี้ก็โอเค เทได้แหละ สีนี้ โอเค ก็เทไปช้าๆทีนี้ก็ถือถึงเวลาไล่ฟองค่ะ ก็จะเป็นปืน เป็นปืนไล่ฟองนี้เป็นปืนแก๊ส ก็คือกดแล้วมันมีแก๊สก็เลือกความความแรงของมันได้ แต่ทีนี้อันนี้มันไม่ได้งานชิ้นใหญ่มากก็คือเอาไม่แรงค่ะก็คือเป่าไปตรงที่มันมีฟองอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องระวังให้ดีไปเป่าโดนฟิวเจอร์บอร์ด